น้ำมันเยิ้มเลยนะครับ ดูสภาพนี่ครับ ตัวนี้ครับ ดูน้ำมันเยิ้มออกมาเลยนี่ ไอ้นี้ใส่ผิดนะครับ มันก็เลยรั่วนะครับ สาเหตุ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พบกับผมอีกนะครับ ช่างปุ๋ยซ่อมรถเก่านะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือวันนี้ผมได้ ซ่อมเปลี่ยนซีลโช้คหน้า Yamaha dt ร้อยนะครับ โช้ควันนี้ผมก็ได้ซ่อมเปลี่ยนแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอนะครับ คือซีลตัวนี้นะครับที่ลูกค้าใส่ มา มันใส่กลับด้านมานะครับ ในรถลูกค้าที่เขาใส่มานะครับ มันใส่กลับด้านมา เอาด้านเนี้ยที่มีตัวหนังสือเนี่ยครับ ลงไปข้างล่างลงไปอย่างนี้นะครับ นี่ลงไปอย่างนี้มันกลับทางกันนะครับ พอมันกลับทางกันปุ๊บเวลาโช้คทำงานมันมีแรงดันน้ำมัน มันก็จะรั่วออกได้นะครับ เพราะการออกแบบซีลเขาจะออกแบบมาให้ด้านเนี้ยอยู่ด้านในเพื่อรับแรงดันน้ำมัน หรือแรงอัดจากน้ำมัน หรือแรงดันต่างๆ ในเครื่องยนต์หรือว่าในแกนโช้คก็เหมือนกันนะครับ เพื่อต้านไว้ส่วนด้านนี้มันก็แค่ช่วยกันฝุ่นอีกทางหนึ่งหรือว่ากันน้ำมันอีกทางหนึ่งแต่จริงๆแล้วต้องใช้ด้านนี้เข้าด้านในนะครับพอใส่กลับด้านมามันก็จะรั่วง่ายนะครับ โอเค เพราะว่าปัญหาเนี้ยผมเจอบ่อยมากเลย เจอหลายคันเลยลูกค้าบ่นว่า เอ๊ะทำไมเพิ่งเปลี่ยนซีลโช้คมาทำไมถึงรั่ว ก็เกิดจากสาเหตุตรงนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆระวังจุดนี้ด้วย เพราะบางทีเพื่อนๆรีบประกอบลืมดูลืมสังเกตนะครับ รีบๆใส่ไปเลยก็รั่วเลยนะครับ โอเค ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube Channel และทาง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ซีลตัวนี้ครับ อยู่นี้นี่นี่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ครับอย่างนี้นะครับ ถอดน็อตเสร็จแล้วก็ดึงแกนโช้คออกมาได้เลยนะครับ เมื่อเอาคลิปออกหมดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาแงะซีลตัวนี้ออกกันนะครับ แงะออกมาแล้วนะครับ ผมเริ่มเห็นอะไรแปลกๆแล้วเมื่อกี้ผมงัดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ครับซีลดูหน้าซีลครับ หน้าซีลอยู่ข้างบนแต่เขาเอาคว่ำลงไปแบบนี้ อย่างนี้ใส่ผิดทางมันก็รั่วนะครับ ที่จริงต้องใส่ทางนี้นะครับ นี่ครับนี่นี่ต้องใส่อย่างทางนี้ ทางที่เป็นอย่างนี้เขาคว่ำหน้าลงไปอย่างนี้นะครับ ไอ้นี้ใส่ผิดนะครับ มันก็เลยรั่วนะครับ สาเหตุต้องใช้วิธีนี้นะครับ มันถึงจะ กันแรงอัดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวก็มาประกอบกันนะครับ เปลี่ยนซีลใหม่เลย นี่ครับซีลใหม่ มันจะมีหน้าซีลนี่หน้าซีลนะครับ แล้วนี่ข้างหลังมันนะครับ จะมองเห็นชัดเลยกับซีลเก่าอันเนี้ย เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อันนี้คือซีลเก่า มันซีลรุ่นนี้มันจะมองดูยากนิดนึงว่าตรงไหนข้างหน้าตรงไหนข้างหลังนะครับ อันนี้มันเป็นซีลโช้ค นี่ครับซีลโช้คหน้าโดยตรงแต่มันเป็นของ อาร์ เอ็กซ์ แซด อาร์ จี วี มันเทียบเบอร์แล้วเบอร์เดียวกันใช้กันได้นะครับ ก็เวลาใส่ก็ ใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเคาะซีลลงไปต้องหาอุปกรณ์ผมใช้บล็อกนะครับบล็อก เบอร์สามสิบนะครับนี่ครับเบอร์สามสิบใส่ลงไปมันจะใส่ได้พอดีเลยนะครับเห็นไหมมันลงไปในนี้ได้ เวลาเราอัดซีลลงไปตรงนี้แล้วเราเคาะมันก็จะลงไปได้สุดนะครับ ผมก็จะจระบีมาทาตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อหล่อลื่นซีลนะครับนี่ครับทาตรงขอบนี้ที่เราจะใส่ซีลไปนะครับ มันจะได้ เคาะลงไปง่ายๆนะครับแล้วก็นำซีลมาดู หน้ามาด้วยนะครับ ว่าอันไหน ข้างนอกข้างในนะครับ นี่ แล้วก็วางไว้นะครับ แล้วก็ ใช้บล็อกมาลองนะครับ แล้วก็เคาะเอาค้อนเคาะค่อยๆไล่นะครับ ไล่ให้มันลงไปเสมอก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง อัดไปทีเดียวเลยเผื่อมันไม่ตรง เผื่อมันไม่ตรงยังไงมันก็ จะได้แต่งได้นะครับ แต่งให้มันได้ศูนย์ก่อน ให้มันได้ฉากก่อนนะครับ เล็งให้มันได้ฉากก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆเคาะไปให้มันเท่า ถ้ามันเท่ากันทั้งสองด้านแล้วก็อัดลงไปได้เลยนะครับ จะเท่ากันแล้วครับ โอเค เท่ากันแล้วนะครับ แต่งนิดนึงอันแหละเดี๋ยวก็ใส่กิฟต์กันเลยนะครับ เมื่อใส่ซีลเสมอกันแล้วนะครับ เราก็นำกิฟต์มาใส่นะครับกิฟต์ นี่ครับ กิฟต์ใส่เข้าไปนะครับ โอเคใส่กิฟต์เสร็จแล้วนะครับ นำเหล็กตัวนี้มายัน ลูกโช้คตัวนั้นไว้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีบูทตัวหนึ่งอยู่ตรงหัวตรงนี้อย่าลืมใส่ จับใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จับใส่เข้าไป ก่อนใส่ก็ทากาวบริเวณนี้ก่อนนะครับทากาวนะครับโอเคเราก็เอาแกนล้อมาสวมไว้เพื่อขัดแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับการประกอบก็เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันโช้คเลยนะครับน้ำมันโช้คผมก็จะใส่ข้างละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก่อนนะครับ จากที่ผมเคยทดลองใช้นะครับประมาณนี้ก่อนนะครับ นำสปริงโช้คเอาด้านที่ขด นี่นะครับขดทีๆนี่นะครับมันขดทีๆลงไปก่อนนะครับ อันนี้สปริงมันจะโผล่ขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยโช้คมันแข็งแน่นอนนะครับ แต่เราก็ต้องใส่ไปในรถเพื่อดูก่อนนะครับโอ้ ประกอบใส่รถเสร็จแล้วก็มาทดสอบกันเลยนะครับ โอเคใช้ได้แล้วนะครับนี่นะครับ ปล่อยแล้วก็ค่อยๆเด่นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ